Grandio Ladprao Kaset Nawamin บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษสวยพร้อมอยู่ในงบไม่เกิน 8 ล้านบาท จอดรถได้ถึง 4 คัน ขนาดที่ดิน 51 ตารางวา พื้นที่รอบบ้านกว้างมาก เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้หรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมว มีห้องนอนชั้นล่างเหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุ แถมยังใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวภายในบ้าน แถมหลังบ้านยังมีพื้นที่สำหรับครัวไทยให้ทำอาหารแบบจริงจังได้ด้วยครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม หันหน้าทางทิศเหนือทำให้แดดไม่ร้อนตลอดทั้งปีเลยครับ ทีนี้เราจะมาดูชั้น 2 กันนะครับ หลังนี้จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน สภาพบ้านรีโนเวทพร้อมอยู่ ราคาดีที่สุดในโครงการ เจ้าของบ้านอยู่เองมือเดียว ไม่เคยปล่อยเช่า รักษาบ้านมาอย่างดีครับ ด้วยทำเลศักยภาพบนถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้โรงเรียนเลิศหล้าเพียง 4 กิโล และห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมาย บ้านจริงสวยกว่าในวิดีโอ นัดชมบ้านติดต่อ contact ข้างบนนี้ได้เลยครับ